และนี่อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะสำหรับคนวันเปอร์เซ็นต์อย่างท่านนายกค่ะเพราะท่านอาจจะมีเงินจ้างพี่เลี้ยงในขณะที่ท่านออกไปทำงานนอกบ้านค่ะแต่โชคร้ายค่ะคุณพ่อคุณแม่ในประเทศนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ หากบริการรับเลี้ยงเด็กยังขาดแคลนนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องออกจากงานทำงานก็มีภาระอยู่แล้วค่ะเกิดข้อจำกัดในด้านการเงินและ work life balance หรือชีวิตที่สมดุลนอกจากนี้ค่ะยังส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กอีกด้วย ท่านประธานคะดิฉันภัสริน รามวงศ์ค่ะผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนปากเสียงคนบางซื่อดุสิตค่ะดิฉันขออภิปรายในการแถลงของนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของประเทศไทยค่ะดิฉันจะใช้โอกาสนี้นะคะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนมีมดลูกคุณแม่ลูกสองยืนยันว่านโยบายเรื่องเพศเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะเป็นประเทศไทยที่เท่าทันโลกอย่างที่คนไทยและพรรคประชาชนต้องการเห็นค่ะจากคำแถลงของท่านนะคะมีหลักการในการมีส่วนร่วมการเสริมสร้างพลัง empowerment นะคะที่เขียนไว้ในคำแถลงค่ะบ่งชี้ความพยายามในการผลักดันวาระความเท่าเทียมทางเพศค่ะแต่ดิฉันค่ะไม่แน่ใจไม่มั่นใจค่ะว่าท่านจะนำไปสู่เป้าหมายเหล่านั้นได้ค่ะในนโยบายเร่งด่วนนะคะนโยบายที่สิบที่รัฐบาลส่งเสริมพัฒนาศักยภาพจัดสวัสดิการสังคมสร้างความเท่าเทียมให้กับกลุ่มเปราะบางและไม่ถูกเลือกปฏิบัติคำแถลงค่ะมีความท้าทายของเรื่องผู้สูงอายุนะคะแต่ในอีกด้านหนึ่งค่ะเรามีเด็กที่เกิดขึ้นน้อยมากค่ะอัตราการเจริญพันธุ์ของไทยนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง รั้งท้ายเป็นอันดับที่เก้าในกลุ่มประเทศอาเซียนค่ะประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะมักยกให้เด็กเป็นหัวใจสำคัญค่ะยกให้เด็กเป็นศูนย์กลางของการออกแบบนโยบายสาธารณะค่ะและทุ่มงบประมาณมากมายมหาศาลค่ะในประเทศสิงคโปร์นะคะให้ความสำคัญกับเรื่อง ครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะส่งเสริมการมีลูกนะคะเช่น baby bonus ค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะจะได้ baby bonus ทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สิงคโปร์ดอลลาร์ค่ะมีกองทุนช่วยเหลือคุณแม่ที่ทำงานนะคะโดยที่คุณแม่ที่มีลูกคนแรกสามารถยกเว้นภาษีเงินได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มลดอีกค่ะหากคุณแม่มีลูกคนต่อไปไต้หวันนะคะสนับสนุนลูกคนที่หนึ่งเพิ่มจาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น นิวไต้หวันดอลลาร์ค่ะคนที่สองอุดหนุนอีก สี่หมื่นห้าพัน คนที่สามและคนต่อต่อไปอุดหนุนอีก ห้าหมื่น ค่ะรัฐบาลทุ่มงบประมาณสำหรับการดูแลเด็กและเพิ่มขึ้นหลายเท่าทุกปีค่ะประเทศไทยค่ะอัตราการเกิดน้อยส่งผลต่อความเสียหายให้กับประเทศค่ะในด้านกำลังแรงงานนะคะเราลดลงค่ะภาวะพึ่งพิงเราสูงขึ้นคนวัยแรงงานมีภาระเพิ่มมากขึ้นค่ะคนไทยค่ะมีอัตราการพึ่งพิงสูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะคนวัยแรงนั่นหมายถึงว่าคนวัยแรงงานนะคะต้องแบกรับทั้งเด็กเล็กและคนชราโดยที่เขาไม่มีทางเลือกค่ะ หนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลเศรษฐาให้ความสำคัญส่วนนี้มากน้อยขนาดไหนนะคะ ครม.ชุดคุณเศรษฐารัฐมนตรีสาธารณสุขคุณชลน่านค่ะก็ประกาศเรื่องเด็กเกิดน้อยเป็นวาระสำคัญค่ะแต่เรื่องสวัสดิการเด็กเล็กนะคะดิฉันไม่เห็นเลยค่ะไม่แน่ใจว่าท่านมันไม่ใช่เรื่องควิกวินหรืออย่างไรนะคะแล้วก็คำแถลงนโยบายค่ะที่เขียนมานะคะก็ให้ภาพกว้างๆว่าจะส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศส่งเสริมการเติบโตของเด็กค่ะแต่มันจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะถ้าไม่ได้รับงบประมาณสนับสนุนสวัสดิการเรื่องเด็กเรื่องแม่ค่ะ ทุกวันนี้นะคะเด็กเล็กได้รับเงินสนับสนุนเพียงหกร้อยบาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะแต่ที่ผ่านมาค่ะแทบจะทุกพรรคนะคะหาเสียงไว้แล้วก็เห็นพ้องต้องกันหมดค่ะว่าจะต้องเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กเล็กค่ะ พรรคพลังประชารัฐนะคะบอกจะให้เงินเลี้ยงดูเด็กเล็กนะคะ สามพัน บาทต่อเดือนค่ะพรรคประชาชาติค่ะบอกว่าจะเพิ่มเงินอุดหนุนเด็กเล็ก สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะพรรคเพื่อไทยเองค่ะท่านก็บอกว่าจะสนับสนุนเงินเด็กเล็กอุดหนุนเด็กเล็กทั่วหน้านะคะ สามพัน บาทต่อเดือนค่ะแต่เมื่อมาดูคำแถลงที่ให้ไว้นะคะ นี่คือสัญญาที่ว่างเปล่าค่ะ ท่านต้องกล้าหาญค่ะกล้าทำในสิ่งที่กล้าพูดออกมาค่ะ ให้เห็นให้ละอายใจกับเด็กที่กำลังจะเติบโตในประเทศนี้ด้วยค่ะดิฉันเสนอนะคะว่าถ้าท่านจะใช้งบประมาณนะคะจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อปีค่ะเพิ่มจากเดิมจากเดิมนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นขึ้นมาอีก แปดพัน ล้านบาทค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับงบประมาณส่วนอื่นนะคะการลงทุนเด็กเล็กนะคะได้ผลตอบแทนสูงในระยะยาวค่ะ เราจะสร้างบ้านนะคะจะสร้างประเทศนี้ให้มั่นคงแข็งแรงค่ะต้องเริ่มจากการที่รัฐจัดสรรปันส่วนจัดสรรงบประมาณโดยคำนึงมิติของเพศและครอบครัวค่ะใน The Economist นะคะก็บอกบอกเองค่ะว่าถ้าผู้หญิงมีส่วนร่วมในภาคเศรษฐกิจ จี ดี พี ในประเทศจะโตขึ้น ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดิฉันอยากเห็นรัฐบาลนะคะที่ลงทุนให้ระบบสนับสนุนกับครอบครัวค่ะนโยบายที่เป็นมิตรกับครอบครัวหรือว่า Family Friendly Policy ค่ะให้สามารถมีส่วนร่วมทั้งเศรษฐกิจและการดูแลครอบครัวไปได้พร้อมๆกันค่ะรายงานจาก ยู เอ็น ดี พี ค่ะก็กล่าวว่าอาชีพการงานของผู้หญิงนะคะอาจจะต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากไม่มีสถานที่รองรับการดูแลเด็กนะคะรวมถึงการขาดการดูแลบริการเด็กส่งผลให้ผู้หญิงนะคะที่แต่งงานแล้วมีแนวโน้มว่าจะออกจากงานค่ะทั้งที่พวกเธออาจจะมีรายได้สูงด้วยค่ะ และสิ่งที่ท่านรัฐบาลนะคะสามารถทำเป็นนโยบาย Quick Win ได้เลยค่ะก็คือส่งเสริมให้ภาคเอกชนทำ work life balance หรือมีชีวิตที่สมดุลค่ะให้ลูกจ้างผ่านมาตรการจูงใจจากรัฐส่งเสริมให้เอกชนที่มีขนาดใหญ่สร้างศูนย์ชายแคร์ค่ะที่มีคุณภาพให้กับลูกจ้างในฐานะสวัสดิการ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกนะคะในทุกแง่มุมค่าเทอมนะคะค่าข้าวของเครื่องใช้มีคลินิกวางแผนครอบครัวที่เข้าถึงง่ายเข้าถึงทุกท้องถิ่นทุกพื้นที่ค่ะ การเข้าถึงสถานรับเลี้ยงเด็กในเวลากลางวันนะคะหรือเรียกว่า day care เนี่ยคนห่างลูกไม่ต้องมาภาวะพะวงหน้าพะวงหลังค่ะ และนี่อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะสำหรับคนวันเปอร์เซ็นต์อย่างท่านนายกค่ะเพราะท่านอาจจะมีเงินจ้างพี่เลี้ยงในขณะที่ท่านออกไปทำงานนอกบ้านค่ะแต่โชคร้ายค่ะคุณพ่อคุณแม่ในประเทศนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ หากบริการรับเลี้ยงเด็กยังขาดแคลนนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องออกจากงานทำงานก็มีภาระอยู่แล้วค่ะเกิดข้อจำกัดในด้านการเงินและ work life balance หรือชีวิตที่สมดุลนอกจากนี้ค่ะยังส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กอีกด้วย การส่งเสริมให้เด็กที่เติบโตยังไม่เพียงพอนะคะพื้นที่สำหรับการเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะมีปัญหาในการเข้าถึงพื้นที่เรียนรู้ค่ะจำกัดอยู่แค่กรุงเทพมหานครหรือหัวเมืองใหญ่ๆเท่านั้นค่ะนี่เหรอคะที่ที่ท่านเรียกว่าทุกพื้นที่ค่ะ จะ empower คนนะคะจะเพิ่มพลังให้คนนะคะท่านก็ต้องให้สิทธิ์ลาคลอดกับผู้หญิงด้วยค่ะทุกวันนี้ค่ะเรายังให้สิทธิ์ลาคลอดไม่เพียงพอค่ะไม่เพียงพอต่อการดูแลเด็กเล็กและไม่เพียงพอกับการที่เด็กจะต้องได้รับนมจากแม่นะคะหกเดือนค่ะ และให้สิทธิ์ลาคลอดไม่ทั่วถึงทุกเพศนะคะช่องว่างนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวคำว่าการไม่เลือกปฏิบัติที่ท่านใส่ไว้ในคำแถลงนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าท่านนึกถึงแง่มุมนี้มากน้อยขนาดไหนนะคะในเมื่อระบบสนับสนุนของผู้หญิงก็ยังอ่อนแอคนมีลูกก็ยังอ่อนแอค่ะ คนมีลูกแทบจะต้องเลือกนะคะว่าเขาจะมีลูกหรือเขาจะต้องทำงานค่ะดิฉันยกตัวอย่างในประเทศเดนมาร์กนะคะกฎหมายใหม่บังคับใช้แล้วเมื่อสองปีที่แล้วค่ะให้สิทธิ์คุณแม่ลาคลอดก่อนสี่สัปดาห์ค่ะและอีกสิบสัปดาห์หลังคลอดค่ะคุณพ่อคุณแม่มีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกฝ่ายละสามสิบสองสัปดาห์และสามารถขยายต่อเวลาเป็นสี่สิบหรือสี่สิบหกสัปดาห์ได้ค่ะรวมถึงใช้กับคุณแม่ที่มีความหลากหลายทางเพศได้ด้วยรวมๆแล้วนะคะครอบครัวสามารถใช้เวลาเนี่ยเพื่อเลี้ยงดูลูกเนี่ยได้ถึงห้าสิบสองสัปดาห์หรือหนึ่งปีค่ะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมกำลังจะมาค่ะกฎหมายที่ให้สิทธิคุณพ่อคุณแม่ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะได้กี่ยามกี่โมงค่ะ การเพิ่มจำนวนการเกิดนะคะจะต้องอาศัยปัจจัยที่เกื้อหนุนอย่างมากค่ะส่งเสริมให้คนมีลูกที่เป็นไปได้ยากนะคะถ้ายังมีปัญหาความไม่มั่นคงในชีวิตอยู่อย่างนี้อีก เป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ค่ะที่ยากจะรับมือได้ค่ะ ส่วนที่สองนะคะดิฉันขอแตะไปถึงทวงคืนสิทธิ์ของคนในมดลูกนะคะคุณแพทองธารเองเนี่ยกล่าวว่าจะส่งเสริมพัฒนาศักยภาพทักษะของคนไทยทุกคนและทำให้ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทยเป็นพื้นที่ที่คนไทยได้กล้าฝันกล้าสร้างสรรค์กล้ากำหนดอนาคตของตัวเองค่ะและพื้นที่บนร่างกายค่ะพื้นที่บนมดลูกก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐเช่นเดียวกันค่ะดิฉันตั้งคำถามและชวนสงสัยนะคะที่ปรากฏเป็นนโยบายหาเสียงนะคะปีหกหกของพรรคเพื่อไทยแต่ในรัฐบาลคุณเศรษฐาค่ะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยค่ะไม่มีแม้แต่คำว่าผ้าอนามัยไม่มีการพูดถึงการจัดเก็บไม่มีการพูดถึงการยกเลิกไม่มีการพูดการจัดสรรปันส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่มีเลยค่ะ นิทรรศกีที่ท่านจัดมาค่ะก็เพื่อเชื่อมโยงกับนโยบายนี้ปัจจุบันไม่มีนิทัศน์แล้วเหลือแต่กีอย่างไรดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะจนแล้วจนเล่าค่ะนำไปสู่การตั้งคำถามว่าสิทธิอนามัยเจริญพันธุ์และความเท่าเทียมทางเพศนี้หายไปไหน การเข้าถึงผ้าอนามัยค่ะเป็นขั้นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนมีประจำเดือนทุกคนค่ะซึ่งมีประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศดิฉันเข้าใจนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีต่างมาจากชนชั้นนำค่ะท่านอาจจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยการเข้าถึงผ้าอนามัยมันจะเป็นประเด็นวาระระดับชาติได้อย่างไร แต่ท่านประธานคะคนมีมดลูกคนมีประจำเดือนทุกคนนะคะที่ไม่สามารถเข้าถึงผ้าอนามัยได้ยังมีเด็กหญิงที่ยากจนไม่มีเงินแม้แต่จะไปโรงเรียนค่ะท่านคิดว่าน้องๆเหล่านี้จะเจียดเงินมาเพื่อซื้อผ้าอนามัยในขณะที่เขายังไม่มีเงินแม้กระทั่งประทังชีวิตค่ะ ในฐานะผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็ในฐานะคนมีประจำเดือนค่ะดิฉันอยากจะขอให้คณะรัฐมนตรีนะคะให้ความสำคัญกับนโยบายเรื่องเพศค่ะโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงที่ยากจนนี่คือเรื่องพื้นฐานค่ะแต่จะต้องไม่เป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตสร้างโอกาสและความเท่าเทียมให้กับคนทุกเพศทุกวัยดิฉันขอเสนอนะคะท่านอาจจะไปแจกผ้าอนามัยฟรีที่โรงเรียนหรือสถานศึกษาหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตก็ได้ค่ะและดิฉันหวังว่ารัฐบาลของคุณแพทองธารจะขจัดความยากจนประจำเดือนหรือ period poverty ให้หมดไปทุกพื้นที่ในประเทศไทยค่ะ ส่วนที่สามนะคะ สร้างสังคมให้มีความเท่าเทียมมีพื้นที่ที่ปลอดภัยค่ะดิฉันยังคาดหวังนะคะให้รัฐบาลสนับสนุนการ ยุติการตั้งครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ค่ะให้สามารถรับยายุติการตั้งครรภ์ได้ที่รพสตทุกแห่งทั่วประเทศมีการให้คำปรึกษาหลังจากการรับยายุติการตั้งครรภ์ฟรีค่ะขจัดปัญหาหมอไม่รับเพราะมีอคติหยุดผลิตมายาคติต่างๆและสร้างทัศนคติที่เป็นมิตรให้กับคนที่เลือกทำแท้งค่ะมองให้การยุติการตั้งครรภ์เป็นทางเลือกสุขภาพและให้คนมีมดลูกมีสิทธิ์ให้เขาเลือกได้เองค่ะ สนับสนุนให้มีศูนย์เด็กเล็กห้องปั๊มนมค่ะรวมถึงใช้กลไกพรบควบคุมอาคารพรบคุ้มครองแรงงานและกำหนดให้มีสถานที่เลี้ยงเด็กและห้องให้นมค่ะ และในคำแถลงนะคะดิฉันไม่เห็นเลยค่ะว่ามีการพูดถึงความรุนแรงทางเพศไม่มีการพูดถึงความรุนแรงทางเพศการจัดการอย่างเป็นระบบเลยค่ะเราในฐานะผู้แทนราษฎรเองค่ะต่างทราบว่าปัญหานี้มันคาราคาซังในประเทศไทยมายาวนานมากค่ะและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะดิฉันเสนอนะคะให้รัฐบาลนำร่องแก้ไขกฎหมายปัญหาความรุนแรงในครอบครัว กำหนดนิยามใหม่ของการล่วงละเมิดทางเพศและการคุกคามทางเพศให้ครอบคลุมกับปัญหาที่เกิดขึ้น และถ้าหากรัฐบาลนะคะมีความตั้งใจจริงในการแก้ไขปฏิรูปตำรวจนะคะมิติของหญิงชายและทุกเพศควรระบุอยู่ในนี้ด้วยค่ะการเพิ่มตำรวจหญิงในทุกสถานีค่ะจะช่วยให้ผู้ที่ถูกกระทำในคดีอาญาแห่งเพศต่อเด็กต่อคนเนี่ยเขากล้าที่จะไปพูดเขากล้าจะใช้ความไว้วางใจเขากล้าที่จะบอกและกล้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ สุดท้ายนะคะ ความมั่นคงของชาติค่ะมาจากประชาชนซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดค่ะ เราจะมีประชากรที่เบิกบานและสร้างสรรค์ได้อย่างไรหากประเทศนี้ยังไม่มีความเสมอภาคความเท่าเทียมทางเพศขอบพระคุณค่ะ
ต่อไปก็เชิญคุณณัชชาบุญชัยสวัสดิ์ครับ สิบห้านาทีนะครับ